ห้า อาหารคลีนที่ทำให้คนท้องอืดใครบ้างคะที่คิดว่ากินคลีนแล้ว หรือว่าเอ๊ะฉันก็ว่าฉันกินดีแล้วนะ แต่ยังมีอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย ลองหลีกเลี่ยงอาหาร ห้า อย่างนี้นะคะ ข้อแรกคือ zero sugar หรือว่าไม่มีน้ำตาลค่ะ ถ้าเขาบอกว่าไม่มีน้ำตาลแต่รสชาติอร่อย รสชาติหวานอ่านส่วนผสมดูนะคะ เขาใช้สารแทนความหวานหรือเปล่า เช่น erythritol sucralose สารแทนความหวานเหล่านี้นะคะ เมื่อทานเข้าไปเป็นประจำจะทำให้มีปัญหาระบบย่อยทำให้มีอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยได้ ข้อ สอง zero fat อาหารที่เป็น zero fat เนี่ยเขาจะต้องชดเชยด้วยอย่างอื่นค่ะ ที่ทำให้รสชาติยังอร่อยอยู่ ฉะนั้นส่วนมากเขาก็จะเติมด้วยน้ำตาลค่ะ การทานของที่มันหวานมากๆ มีน้ำตาลสูง ก็ทำให้เรามีปัญหาสุขภาพ แล้วก็มีปัญหาระบบย่อยได้นะคะ ข้อ สาม คือนมวัวค่ะ นมวัวในที่นี้นะคะ รวมถึงโยเกิร์ตแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากวัวทุกชนิดเลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยก็แพ้นมวัว ถ้าใครที่ดื่มนมวัวอยู่นะคะ ก็หลีกเลี่ยงซะนะคะ สี่ ข้าวโอ๊ตหรือขนมปังโฮลวีตหรือแม้กระทั่งขนมปังเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ พวกนี้นะคะมีส่วนผสมของแป้งสาลี แป้งสาลีก็คือกลูเตนนั่นเอง ส่วนข้าวโอ๊ตส่วนมากก็จะสีในโรงงานเดียวกับแป้งสาลี ฉะนั้นเขาก็จะติดกลูเตนมา กลูเตนเป็นของที่ย่อยยาก ฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ ข้อ ห้า ค่ะคือถั่วเหลืองและ plant meat plant meat ในที่นี้นะคะก็คือเนื้อสัตว์แปรรูปที่เป็นเนื้อสัตว์เจนั่นเอง ส่วนมากค่ะถ้าเกิดเป็นถั่วเหลืองเนี่ยเนาะ อย่างแรกเลยคือเป็น top สิบ จี เอ็ม โอ เลย อย่างที่ สอง คือถั่วเหลืองอะค่ะมี anti nutrients คนจำนวนเยอะมากๆเลยที่ไม่ย่อยถั่วเหลือง ถั่วเหลืองที่ย่อยได้ดีก็คือถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักแล้ว เช่นเทมเป้นัตโตะ มิโซะหรือว่าของไทยเราคือถั่วเน่าค่ะ ส่วน plant meat ส่วนมากก็จะมีส่วนผสมของกลูเตนแล้วก็มีถั่วเหลืองอยู่ในนั้นแล้ว คนจำนวนเยอะมากก็จะไม่ย่อยนะคะ ฉะนั้นเน้นทานอาหารที่เป็นอาหารจากธรรมชาติและถั่วที่ผ่านการหมักแทนนะคะ นี่ก็เป็น ห้า อย่างที่คนส่วนมากเนี่ยคิดว่า healthy แล้วก็เลยทานเป็นจำนวนเยอะ ปรากฏว่าก็มีปัญหาสุขภาพกัน มีปัญหาระบบย่อยกัน ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด save ไปนะคะ จะได้ไม่เลื่อนหายไปไหนค่ะ เพราะบุตรอัพคลิปทุกวันค่ะ